สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำมะกอกน้ำแช่อิ่มนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
นี่จะเป็นมะกอกน้ำที่เขาแก่จัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันค่ะ ตอนนี้เราก็เอามะกอกลงมาต้มนะคะ เราก็ต้มมะกอกน้ำสักพักแล้วนะคะ ประมาณสัก 15 หรือ 20 นาทีนะคะ ทีนี้เราก็จะปิดไฟเอาขึ้นเลยค่ะ ตักออกจากน้ำร้อนนะคะ
วิธีการทำก็คือเราก็จะใช้ตะเกียบนะคะ เอาแทงตรงก้นมะกอกน้ำเนี่ยนี่นะคะ เป็นแบบที่ทำให้เห็นนี่นะคะ แล้วเราก็จะเอาแช่ในน้ำปูนใสนะคะ
เราจะเอา เนี่ย ดันออกมาอย่างนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวขอทำก่อนนะคะ เดี๋ยวขอทำให้เสร็จก่อนนะคะ เราค่อยมาดูกันใหม่นะคะ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เนี่ย ก็จะง่ายเหมือนกันนะคะ เนี่ยเราบีบแล้วก็เราก็บีบอย่างเงี้ยนะคะ ออกง่าย ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ใครจะใช้ไม้ตะเกียบดันหรือ จะใช้มือปิ้นเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ มาค่ะ จากที่เราเอาเม็ดออกแล้วเราก็แช่น้ำปูนใส่แล้วนะคะ เราก็เอามาล้างนะคะ เสร็จแล้วตอนนี้เราจะมาทำน้ำเชื่อมกันนะคะ นี่จะเป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือ เติมน้ำนะคะ เติมน้ำ เราก็จะคนให้เกลือกับน้ำตาลละลายนะคะ อันนี้ใส่เกลือไปด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาไปดองนะคะ เราเอามาต้มเฉยๆ แล้วเราก็มาเอาเม็ดออกนะคะ ก็เขาจะมีความเปรี้ยวอยู่ ก็เลยใส่เกลือลงไปในน้ำตาลด้วยนะคะ ก็จะเคี่ยวนะคะ ให้น้ำตาลกับเกลือเขาละลายสักพักหนึ่งนะคะ จะเคี่ยวน้ำตาลให้เขาเหนียวนิดนึงนะคะ จะเคี่ยวให้น้ำตาลที่เหนียวนะคะเนี่ยประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะเอา มะกอกน้ำลงไปเลยนะคะ เยอะมาก ทีนี้เราก็จะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำเชื่อมเขาไปเกาะกอกน้ำนะคะ อันนี้ก็ปิดไฟเลยค่ะเริ่มเหนียวแล้วนะ เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยที่ทำเนี่ยนะได้ครึ่งเดียวนะคะเนี่ย ยังไม่หมดนะ เนี่ย เห็นไหม ตอนนี้เราก็จะให้มะกอกน้ำเขาดูดความหวานจากน้ำตาลน้ำเชื่อมนี่ก่อนนะคะ
แล้วเราก็จะพักเขาไว้1คืนนะคะ หลังจากเราพักไว้1คืนนะคะ เราก็จะเทเอาน้ำหวาน ที่มะกอกน้ำเขาดูดไม่หมดนะคะ เราก็จะเอาลงมาเคี่ยวนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำตาลลงไปเพิ่ม แล้วเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ
เราก็เคี่ยวน้ำตาลนะคะ เนี่ยนะคะให้เขาเหนียวประมาณนี้นะคะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะเอามะกอกน้ำลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนค่ะปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็คน ก็จะดูว่าเหนียวนะคะเดี๋ยวพอเขาเย็นสักพักนะคะน้ำความเปรี้ยวของมะกอกน้ำเนี่ยเขาจะออกนะคะ ก็จะ ความเหนียวก็จะไม่มีแล้วนะคะ จะลดลง จากนั้นเราก็จะโรยกุ้งฝอยเลยค่ะ โรยให้สีสวยๆนะคะ เสร็จแล้วคนนะคะ พอเขาเริ่มเย็นลงนะคะ ความเหนียวก็จะหายไปนะคะ แล้วก็ เราก็ปล่อยให้มะกอกน้ำเขาดูดน้ำหวานเข้าไปนะคะ โรยอีกนิดนึง จากนั้นเราก็จะใส่ถาดเตรียมขายได้นะคะ มาค่ะเทเลย เมื่อกี้กระทะหนักมากต้องแบ่ง จากนั้นเราก็จะโรยกุ้งอีกนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มะกอกน้ำแช่อิ่มนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ